บ่อ่างเจ้า แม่งก็บ่อ่างเจ้า
เจ้าลาน
ฮะ
ลาน
เอ้ยตู้นี่ก็มีมุกพอเราอีก มันหมายความว่าหยัง
บ่อันนั้นเจ้าคือว่า พ่อจะไปอยู่น้ำลาน
มันนี่เด้กินมันแซ่บๆนี่เด้บ่นี่เด้
จับปงแอมแอม
ฮะ แม่งก็
จับปงแอมแอม
จับปงแอมแอม
เลย แซ่บ
แซ่บแซ่บแอมแอมนี่แซ่บ
แซ่บ
คันบ่แซ่บเด้
แต่แอม
ตะแอม ตะแอมบ่แซ่บ แอมแอมนี่แซ่บ
แม่น
แซ่บหลาย
แม่น
<laughs> ที่ได้ภาษาลาวเทิงบัดนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาไปยาให้ช่างไปเนี่ย อันนี้จะเป็นตะกินบ่นี่เนาะ นี่กับป้ามันนี่ก็ได้นะ ให้มันตะเว้นหั่นนะให้มันตะเว้นหั่นนะ
อันนี้ขนม
ขนมนี่แก้ๆเพิ่นรสขนม MD คนละอันสองอันก็ได้แซ่บๆเลยพี่น้องเต็มปากเต็มคำ เอาพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อยามแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาบัดนี้พาพี่พาน้องมา เนาะ เก็บภาพชมบรรยากาศทางทีมงานช่างเพิ่นกำลัง เทคานพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขนม
เฮ็ดไปน้ำกินไปน้ำเจ้า แซ่บๆ เนาะ แอมหลายแอมหลาย
แอมแอม
แอม <laughs> แต่แอมแต่แอมแม่นบ่
อันนี้จาขนม
ฮะ
จาขนม
จาขนม
เลย
บ่แม่นจาพนมบ่
จาขนม
อืม
มาทางนี้กัน
โอ้ จาขนมจาขนม เอ็มร้อยมันกินกันคนละหลายขวดแล้วพี่น้องบ่กิน กินขนมไปกัน
จาขนมเด้อ
จาขนมจาขนมจาขนมเด้อ
ขนม
กินก่อนกินก่อน
เออ กินอันนึงเอาไว้ให้ลูกอันนึง
ยังเหลือบ่ล่ะเจ้าก็เอาไว้กินน้ำก็ได้
เอาไว้
โอเค
สองคน ขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจ
อามบ่ขนม
ให้พ่อให้พ่อเจ้าฮะ ให้พ่อตู้ฮะ เอาพี่น้องบรรยากาศอยู่เฮือน สาวแตวกะบ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้องแค่มันยาวเนาะเฮือนเรานี่
กินบ่บาลี
ฮะ
กินบ่
มันยังก็มันบ่พอแล้วบ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว
นอนเลย อิ่มมันนอนละ
อิ่มมันแหละ มึงได้พอเด้อ โอ้ ยันล่มเลยฮะว้าว มันถูขี้ดินไปเฮ้ย สี่ห้าคนเนาะ หาทานทางเพิ่นพากัน เฮ็ด แต่เฮ็ดได้บ่เคยเฮ็ดบ่ก่อสร้าง
บ่เคย
บ่เคยเนาะ เคยแต่หาหน่อไม้ขายนะเจ้า
เลย
เอาให้แล้วเลยบ่พอมื้อนี้
แล้วพอคาด
แล้วเฉพาะคาน แล้วก่อขึ้น จักสองก้อน
สองก้อน เทคานทับ
โอ้เทคานทับอีก ก่อขึ้นอีก พอเลยบ่
ก็แล้วเทคานทับ
โอ้แล้วก็เอาดินเข้าบัดนี้เนาะ
แม่น
เอาดินเอาดอนน้ำใส่เด้บัดนี้เด้เนาะ เป็นหยังเด้อันน่ะเด้ โอเค ก่อขึ้นสองก้อนเทคานทับแล้วก็แล้วแล้วก็เอา คนขี้ดินเข้าบัดนี้พี่น้องเนาะ พอดี หนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้อง15ต้นเนาะ ดินเฮาสิเอาน้ำใช้บัดนี้ซะแตว
บ่รู้
โนเลยตัวนี้เนาะบ่จักเลยเนาะ
เลย
คันเอาน้ำหน้าพอตู้นี่สิเป็นไปได้อยู่บ่
ได้อยู่แล้ว
ก็คือสิได้อยู่
ถามแล้วเนาะ
โดย
ช่วงรถเขามาเอาแถวนี้เด้อ ได้แล้ว
รถเท่าไรพอตะเกาอยู่พี่
รถ600
600 บาท10รถมันสิเต็มบ่เฮือนเฮานี่ <coughs> มันก็บ่ได้สูงปานใดติเนาะ รถ600 10รถก็ 6,000 บาท <coughs>
ประมาณหมื่น
ประมาณ10,000 บาทเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จังสิพอเนาะ
แม่นทีนี้กันหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าผู้ที่10รถ
คัน
เก้ารถ500
500 ก็
10 รถก็5,000
5,000
บ่ได้
กับ
600เขา กวดเลย
ได้ทั้งเขาสุกเลย
คัน600แล้วแม่นเพิ่นมานี่ให้เลย
เลยปั๊บ
มาชุกให้เลย
จบเอง
เพาะป่า
โอ้
โดย
ก็เอาโทรหาเบิ่งเฮียปลาหั่นแหละ
600 แล้วกวดงานเขาทูมาเลย
เพราะว่าคันจกดินว่าโทรเอาอันนานาผู้มาปรับมึงอันนานามาปรับหน้าดินมึงนะหั่นเด้
โอ
ตัวเราว่ามีทีมงานรถ้ จกรถ จกรถกวดหั่นนะคันถ้าเอามาก็สิหลายคนอยู่สิเอาหั่นนะแต่ว่าโทรจะให้ไว้แหน่คันว่าช่วงเฮาแล้วก็
โดย
คันรถจกรถเมียงอันทีนี้น่ะบ่อึดดอกบ่เอา
เบิด
ไผก็อยากได้น้องเขาแหละไปจก เอาในน้องเขาหันบ่
เปล่าอยู่หน้าเฮาก็ได้ดิน
เด้
อ
เออจังหวะ
ส่วนืบ้านนี่หน้าบัดนี้ก็ได้
ม เอาได้
ได้
โอ้หารถไถไปแก้เอา
ได้
<laughs> เออ
ได้รถใหญ่ก็ได้ บ่เอาเงินจะเก็บ
เพราะว่าทั้งเจ้าถ้าเจ้าอยากได้นองอยู่แล้วเนาะ
เออ
อยากได้นองอยู่แล้วเราไปขุดเอาดิน
ขาดน้ำว่าซั่นซะพอได้น้ำใช้
โดย ก็เป็นนั่นก็ต้องหารถไถอีก รถไถจะขั้นสองสามขั้นไปหารถไถอยู่ใช้บ้าน
รับหาพัน
อืม รถไถบ่ไล่ เป็นไปได้อยู่บ่มีคันหนึงหั่น พี่น้องเนาะ
รถไทยมีอยู่
ฮะ
รถไทยมีอยู่อยู่ไหน
รถไถไผ
เฮือนป้า หากจักเพิ่นสิให้จักบ่
เออ เด้อมันอันนั้นแหละมันเบิดหรอกรถไถนะแต่ว่าเพิ่นสิให้บ่เออประเด็นมันบ่แม่นรถเฮาเนาะ
โดย
ไปเอารถขุดเอารถ
เออ อืมโดยนะไกลบ่เจ้าไกลบ่
สุดบ้านนี่แหละ
โอ้บ่ไกลปานใด
บ่ไกลปานใด
ไกลปานใดเจ้าอยู่
บ่น้ำช้าง บ่เฮาไปตักน้ำ
มานะสุดบ้าน
อ๋อ
ในแคมบ้านแล้วนะ
โดย
เอาแคมนั้นให้หน้ารถ
โดย คันรถไถนี่มันก็ป๊าดหลายรถพี่น้องกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่หั่นแหละ เนาะบ่ง่าย เออ แต่ก็เบิ่งก่อน คันว่าในนั้นก็มีแต่เฮาหา เงินเติมน้ำมันหารถไถแค่นั้นแหละดินเราให้ซื่อๆเด้ เฮาก็ไปเอามาถม เด้อ
เอาเงินจะกิน
ตัวนั้นก็สิประหยัดเวลาไปไอ้สิประหยัดเงินไปแต่ ก็สิใช้เวลาในหั้นแหละจักหน่อย อืม
รถไถ สี่รถกับรถด้ามคันหนึ่ง
รถไถสี่เที่ยว
แม่น
สี่คันซ้ำรถ
อ๋อสี่เทื่อคือซ้ำ
สี่เทื่อ
รถด้ามเขาบ่ถอ
ซ้ำรถ
คันหนึ่ง
อันนั้นมาให้คันหนึ่ง
ตามเขาแก่นะ
โดย
เขากับบ่ได้ใส่น้อยเดียวเขาใส่เต็มรถ
แล้วแต่เฮาใช้น้อยใช้หลาย
บางเทื่อรถไถจะเจ็บกว่าจกเพราะว่าดินจกนี่มันระยะมันก้อนเป็นแบบว่า
โดย
รถไถเขาขุดใส่มันเจ็บ
คักกว่าแน่เนาะ
เออก็ว่าแนวนั้นแหละ
เออๆๆเอาแล้วจังว่ากันดอกพี่น้องเอ้ย
เบิ่งผู้สิแก้หั่นแหละทีมงานบ่ไล
เพิ่น แม่นเฮ็ด ให้มันแล้วก่อนแหละก็จั่งอันว่ากันตอนนั้นก็ได้ มันก็สิพอได้อยู่ดอกคันว่านั่นน่ะ เฮาก็ เติมน้ำเมือกน้ำมันให้เพิ่นแล้วก็ช่วยกันแก้กันช่วยกันคนนี่แหละ คันว่าพอตู้นี่เราก็อยากได้น้องอยู่เอาอยู่นี่ก็แฮ่งใกล้ อยู่นี่มันก็บ่ไกลปานใด พี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ก็ได้
ของพ่อเรานี่ก็บ่ไกลปานใดฟังเบิ่งเนาะ ดีอยู่คันว่านั่นน่ะ มื้อนี้เพิ่นสิเทคานให้แล้วพี่น้องเนาะแล้วก็พอดีมันบดๆอยู่ช่วงค่ำๆแล้วก็ช่วง <coughs> ช่วง มันก็แห้งเองเนาะฝนก็สิบ่ตกตินี่ก็ได้ ก็ สี่คนห้าคน พอเราพักอยู่คนหนึ่ง แห้งไวอยู่เดะพี่น้องเอ้ย
โทรขึ้นเลยบ่ได้บ่เฮ้ย
<laughs> มานำแม่บ่มาแล้วมาแล้ว มาบ่ล่ะมาบ่
ย้าน
ย้านได้หลานลูกหลานเพื่อนก็ย้านนะย้านเฮานะ จักเพิ่นย้านเรื่องหยังก็ บ่ได้เคยฮ้ายเขาได้ <laughs> มาแล้วเพื่อนเจ้า ทะเลอะทะเลอะมาแล้ว พี่น้องกูหมู่เนาะย้านกูหมู่ผู้นี้เนาะ ที่สุดเลย คันเห็นในป่าก็แล่นเลย
บ่
บ่แม่นย้านแนวนั้นบ่
โดย
เกรงใจซะ
เกรงใจ
คำว่านั่นนี่ใช่คำนี้ซะ เล่นแม่เรามาเล่นไปบัดนี้
<laughs> เล่นไปหับบ่
จังแล้วเล่น เล่นเล่นแม่เรามาเลย เอาย่านดิ <laughs> เอาเราว่าเราย่านเจ้ากูมู่เราว่ะ
ย่านมันย่านแบบนั้น
เกรงใจเกรงใจ แต่บอกคนบ่ย่านกูมู่คือพี่เราว่ะกอดคอก็ได้หรอ
สบายดี
กันว่าไปได้ป้าชองคนนี่ก็กล้าไปแล้วอ่ะ บ่ย่านแล้วอ่ะว่าแน่ใจบ่ก็ <laughs> มันเริ่มย่านแล้วมันเริ่มย่านแล้วมัน
มันบ่ย่านนะอันตรายชุด
เดี๋ยว คนแต่ว่าคนรอกับหมู่นะผู้นั้นเนาะ แม่นแล้วว่ะ
โดย
แล้ว โดย พี่ไหนมาพี่มาพี่เจ้าไป รอกับหมู่พุ่นแล้วตาถึงอีหลี
เห็นกำนั้น
เห็นผู้บ่าวแล้วว่ารอกับหมู่รถ มา บ่อันนี้เรื่องดินกันอยู่ได้บ่เตียงดินเฮาสิเอาอยู่ใช้เอามาเข้าเฮือนเรา
นะ
ดินนี่นะ
เอาก็ได้ให้ช่างค้นคว้าหาเบิ่ง
แต่ว่าพอแล้วว่าของเรานี่ก็ เขาว่ามีรถไถก็ไปจกเอารถแล้วว่ะไปขุดเอารถน้ำนองแล้วว่ะ
มันปัญหามันคนสิไปแก้มัน <laughs> ไปขอก็พอได้อยู่อยู่ดินใส่ก็ได้แต่มันปัญหามัน
<laughs> มีอยู่แล้วว่ะอยากได้น้องหั่นนะ ไปจกเอา โอเค รอบค่ำพี่น้องเนาะบ่ แดดบ่ฮ้อนปานใดแล้วแล้วทางนี้เนาะพอละพี่น้อง กันทึบ
ลักลักลักตก
เบแล้วเด้
เออนั่นแหละตัวหน้าก็ได้ บล็อกจัง
บล็อก
จะนอนมันก็คือเฮาลมแห้งครับ แฟนพังต้องห่วง
เช็ด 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 อันนั้นเฮ็ดและบ่อันก๊อกเฮาน่ะ
เรียบร้อยแล้ว
พอเฮ็ดและบ่ได้บ่
ลองน้ำเบิ่งจักหน่อยลองเบิ่ง
จอดเอา
ลองได้ ลองได้
ลองได้และบ่ เออ ลองดูเจ๊แตว จังไหน <laughs> มาลองดู เพราะว่าเมื่อวานนี่มันเตกเด้พี่น้องเอ้ย โอ้เราเจาะเอากาวเจาะให้ได้ เออเอากระถางมาใช้นี่รถก็ได้ บ่าหอมหมดเข่าแท้เฮ้ย กุ้มๆแท้
ก็ได้เอาสอบหนึ่งเอาหินใส่ขึ้นนะ
<laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่ง เป็นจะได้ มันเตะพี่น้องก็ว่าเนี่ยแตกจากชะเนาะ กับตัวนี้เด้พี่น้องยังบ่ได้พากัน ขุดเอาลงอยู่ยังสิหาจุด แล้วก็จังขุดลงบัดเลย ที่มันก็สิแคบๆหน่อยนึง เสร็จ โอเคได้แล้ว โอเค โอ้เสียงใดอื้อเด้อ เงียบสนิท โอ้ โอเคโอเคจ้าโอเค
ใส่ได้ปกติ
โอเค สร้างดีสีมือเยี่ยม เบิ่งจังหน่อย เพลงเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย เฮงๆคักกะลีได้จรวดเฮา เข้าท่าเข้าท่า จะอาบน้ำอยู่ใช่ เข้าโอ่งนี่
บ่
ฮะ
ตักอาบอยู่ป่า
เออ กันมีขึ้นนะก็ เนาะ
บ่ยากหิวน้ำไปหันก็อาบหันก็ได้
ห้องสารน้ำผลนะเนาะไปอาบอยู่หั่น ใครอยู่พี่น้องเอ้ย มันบ่มีแนวบังมันอาบยากอยู่เด้ผู้หญิง แต่แห้งคักอยู่ยังบ่ได้มีปัญหาหยังเนาะ เข้าท่าเข้าท่า แต่ครบพี่น้อง ได้ตัวน้อยได้จรวดแต่ว่าทนนี่ดอก คือน้ำเฮือนบ่ลีน่ะใช้เป็นปีๆปีปลายยังบ่ได้ มีปัญหาหยังเนาะ ได้ยี่ห้อเดียวกัน ใส่นะพี่น้องเนาะใส่คักอยู่ยังบ่ได้ นี่
ใช่
แต่ว่ามันก็แต่สิกินอีหลีก็บ่แนะนำเนาะ มันก็ปนไปด้วยขี้ดินนั่นแหละอันนี้นะ บ่ได้แม่นว่าใสร้อยนะ ใส่งาม แน่ ใส่บ่เพิดเพชรนั่นซื้อมาใส่แต่กลางคืน
ใส่
หรือว่า
บางมื้อก็ใส่กลางเว็นนำ
เบิดแล้วบ่
ยัง
พอดีเนาะเอ็มเนาะ บักคำน้อยพี่น้อง ปิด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  เฮงพี่น้องแตกจ้ะ อ๋อ พอแล้วมั้งนี่สเตลเว้ย ได้ละ เราจะล้างถ้วยนั่นนี่เลยเนาะสไลด์ใช่อยู่บ่อันสไลด์กันร้อนเฮาน่ะยังบ่ทันแก้บ่
ยังบ่ทัน
<laughs> ยังหลาย ใช้ได้เป็นเดือนๆหลายๆเดือนนะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่เตอ มา เรียบร้อยบาดทีนี้ทั้งหมดทั้งเมง น้ำก็ว่ามันใกล้ก็เปิดน้ำทังจะรถอยู่ ครับ ล้างถ้วยล้างชามพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องทั้งคือเอ้ยเพิ่นว่าเตามันแตกคันบ่สแตล ฮะ มันเป็นจังไดมันเป็นประมาณใด
มันบ่ซึ้งกัน
อันนี้บ่ มันบี บีน้อยหนึงพี่น้อย ทางมันแม่ ทางออกมาจากบ้านบาลีเข้ามาบ้านสแตล มันก็คือหูหั่นแหละพี่น้องฮ้อนลบไปลบมารึกรักรึกรักแต่ถามว่าแตกบ่ก็ยังใช้ได้อยู่ ใช้ไปก่อนได้อยู่ดอก บ่ได้ถึงว่าขวมันยังใหม่อยู่เลยถ้าถึกน้ำนะแม่นเรียบร้อยนี่ฮะ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคอยู่
ใส่ก็ได้
เอาโอเคโอเค พี่น้องเอ้ยโอ้โห อ่ะโอเคสันให้เราล้างถ้วยล้างชาม มาพี่น้องมาเบิ่ง ทางนี้ก่อนจังหน่อยส่วนหลายอยู่แต่โซนนั้นเนาะบ่ได้มาหา ทางนี้พี่น้องเอ้ยโธ่ กันมาเฮิงกูนี่นี่แม่นมักพริกแล้วออกมาบ่ตูนเลย
โอ้แน่นอนนะ
แค่นี้ดีโลอันนี้
แล้วพากันขุดขุมพากันปลูก
เจ้า นี่บ่
แต่ว่าบ่
มันคือออกไวใช่เฮ้ยบ่
ฮะ
คือออกไวใช่เฮ้ยบ่
อันไหนเอามันเป็นเบี้ยเด้
อันนี้ เอามาปลูกเป็นเบี้ยเลยบ่
แม่นเป็นเบี้ยเด้น้องเพิ่นจาดไว้เด้ ข่อยก็เลยว่าเอ้าคำว่าจังซั่นแหละขุดคุมแล้วปลูกว่ะ แต่ว่ามันใหญ่ขึ้นหน่อยนึงก็แม่น
โดย
มันก็สิงาม
พี่น้องอีล่า มาแต่เฮือนป้าละบ่นะ มานี่ดูล่ะมานี่ดู อย่ามานี่
ยังบ่เห็นจักเทื่อเนาะข่อยก็ได้
สบายดี
มาพี่ล่ะมาพี่
สบายดีดู นอนเฮือนป้าเจ้าจะคืน
จะคืนกันเนาะ
นอนอยู่พื้นจักมือล่ะอยู่พื้นจักมือ ฮะ ป้าจะอยู่เฮือนบ่ มานี่ดูหาสาวคน
มาพี่มาพี่มันมืดนะ
ออกไปมืดบ่
โอเคโอเค
ได้บ่ได้อยู่บ่
ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ล่ะ สบายดี
<laughs> ยิ้ม
ดมมือลีดอได้ <laughs> อันนั่นมือละสิแวะเบิ่งอันทางเอื้อยเราอยู่ทางเอื้อยอัน ทางเอื้อยของสาวน้ำฝนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอันเอื้อยอันเจ้านั่นอันนั้นนั่นเฮือนชานเราดีดอบ่อยู่ในหั่นนะ
โดย
อันโตเฮือนอยู่ทางข้างโตหิมทางที่เด้เฮือนเราเฮ็ดใหม่บ่หรือว่าจะได
แม่น เฮ็ดใหม่แต่ว่าก็เอวสิคะแล้วก็มุงแม่น
อัน เราคือว่าน้าบ่าวอยู่กับน้าบ่าวแล้วว่าน้าบ่าวเฮ็ดให้บ่แม่นบ่เฮือนเราเองบ่หรือว่าจั่งใด
บ่เฮือนนำกันละบ่าวแล้วก็ผัวเราแล้วก็เราเฮ็ดนำกัน
ก็แม่นอยู่ซะเราว่ามัน เราเฮ็ดทางน้าบ่าวแล้วก็น้าบ่าวเพิ่นบ่มีเมียแม่นบ่
โดย
มีทั้งน้าบ่าวมีทั้ง อยู่นำกัน
แม่น
เพิ่นอายุส่ำใดแล้วน่ะบ่าว เพิ่น
ก็50หรือว่า60แล้วได้แล้ว
ว้าย แต่เพิ่นบ่ได้เอาเมียบ่
บ่แต่ว่าแต่ก่อนเพิ่นก็เคยเอาเมียอยู่แต่ว่าเพิ่นปะแล้วก็เลยมาอยู่นำหลาน นำน้องนำลูกแม่เนาะ
แต่ว่าดินดอนตอนหญ้าที่เราว่ามันอันนั้นก็เป็นมูลทั้งผัวแล้วเนาะ
แม่น
ก็ไปหาเราเทื่อสองบ่ตุ้งก็ไปแล้วมื้อนั้นเนาะ
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง เป็นนะครั้งหนึ่ง
สองสามเทื่อแล้วบ่เลยไปหาไปแบะหาเรา
แม่
เราก็เว้าจาดีอยู่
โดย
ไปไปเล่น
อ้าย
เอาไปเลย
อืม
อยู่บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซะนางมื้อนี้
เข้ามื้อนี้วันจันทร์ เลิกเรียนแล้ว
มื้อนั้นเห็นไปเห็นเพิ่นอยู่เฮือนป้าเพิ่นพุ่น
แม่นเพิ่นอยู่ไปอยู่ตอนแลงวันศุกร์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เพิ่นไปเก็บถ่านซอยป่าเพิ่น
พี่น้อง
อืม
ก็เห็นเพิ่นแบกถ่านแบก พื้นโอ้ยพี่น้องอึกทึกอึกนองอยู่เพิ่นเฮ็ดถ่านว่าซั่นเฮ็ดถ่านนำกันอันนี้ก็เจ้าอันนี้บ่นี่ชาวน้ำพลอันนี้ด้วยฮะ บ่ท้องใส <laughs> เรือล่ะบ่ <laughs> ฮะ ตั้งดุมันน่ะดีเนาะโอ้ยกระโพดกระโพ มายังเจ้าเผายังอันนี้น่ะ บายดี
สบายดีเด้อ
เฮ็ดถ่านบ่นี่น่ะ
เตาผีเฮ็ด
เตาผี
โดย
บ่แม่นเตาคน
บ่เตาผี
มันสิไหม้บ่บ่ตูนเจ้าเคยเฮ็ดบ่ทันมันบ่ปกบ่ได้ปกสนิทบ่ซะ
ก็ไม่แต่ใหม่ปกถึงแล้วก็ลิ้นใส่เลย เลยก็เบิ่งไปแล้วมันใหม่ก็ใหม่เป็นลงมาไปเรื่อยๆแต่ก็มันอยู่แต่ก็ทมน้ำไปเรื่อย
เคยเฮ็ดอยู่บ่
โดย
ข่อย
ประมาณนั้นแหละต่อปี
ยันว่าข่อยเบิ่งมันคือช่วงสิไหม้เบิดแท้ซะเนาะ
แต่ว่าเป็นอันนี้คำพอดินกบอย่างนั้น
คำว่าบ่ปิดนี่มันเบิดเด้ออันนี้เนาะ
แม่น
เรียบร้อยเลยอันนี้เนาะ
นี่ท่านใหม่ทั้งใหม่ใหญ่ทั้งใหม่ทั้งดุมจ้ะ ใหม่น้อย
แปลนไปแล้วบัดที่นี่พี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย
มากันยามใดก็บ่เห็นแล้วอยู่ชื่อผู้แปลนมาฮอดเดินประตูผู้
ในประตูแล้วตา
อ๋อประตูเราตัดเองบ่ <laughs> เดินประตูพุ่นก็แม่นบ่ของเราน่ะ
โดย
แม่น
แม่นบ่ตีบไปบ่ดิ
ติดกัน ติดกันกับโรงเรียนเลยโรงเรียนนั้นเลย
อ้างมือแม่นมือเลย
โอ้ย
ดันโรงเรียนบ่ล่ะวะ พอยังว่าโอ้ยประตูเจ้าคือบ่ขายเดินนี่ ชื่อพากระจาดมาใส่เตียงเฮือนเจ้าแหน่วะ
บ่อันเฮือนเราเนาะ
แม่นน่ะ
คน
บอกเราอยู่
บ่ได้คิดหยังหลายนะเบิ่ง
แม่น
อยู่ผู้เดียวเด้
แบบพอเพียงเลยละอยู่
อยู่แบบใดกูก็อยู่ไปว่าซั่นซะ ตามเบิ่งนี่ พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวมืดบ่ดีเบิ่ง
มืดบ่
ก่อนแม่
เอามืดก็ปิดคลิปจบคลิปเท่านั้นแหละจังหน่อยมันค่ำ
เออแม่นแล้ว
สิไปบ้านอาจารย์ลาวอีกพี่น้องไปบุญ เนาะไปคบงานนำเพิ่นก่อน พี่น้องเอ้ย คุมื้อนี้ก็เจ้าก็ส่งน้องๆอันเข้าเรียนเนาะเล็กน้อยสองคนให้เงินเพิ่นมื้อเท่าใดไปโรงเรียน
โดย ก็ ช่วงมีก็ประมาณคนละ10,000ถ้าบ่มีก็2,000หรือว่า3,000
อื
บางมื้อก็
ม เพิ่นเรียนกัน
บ่มี
เพิ่นเรียนฮอดไสแหน่ล่ะ
ป.2กับป.3
อืม ก็ดุมันอยู่เห็นเพิ่นไปมันก็บึ้มๆๆอยู่พี่น้องไปซอยป้าเพิ่น ลูกอันกับผัวเก่าลาวเนาะ
โดย
หัวเพียงหัวเพิ่นก็ได้ พี่น้องเอ้ย ไปซะมันสิค่ำสิมืดแล้วมีแต่ ทางเฮาก็บ่มีอิหยังมาฝากเด้อสาว อันนี้มีแต่เอาเงินไว้ให้อันทางเขาอีหลาเพิ่นไว้ไปโรงเรียนนี่เด้อเอาเด้อ
โอ้
เออเอาขอบใจบ่เป็นหยังเอาไว้ให้เพิ่นไปโรงเรียน มื้อ อื่นพี่น้องมื้อวันค้านเนาะ
โดย
ไปไปป้าก่อน มาตูนมา
โดย
ไปแล้วได้เฮาบัดนี้จะไปอยู่บ่ไปบ่บ้านอาจารย์ลาวน่ะ
ไป เออกะหมู่ไปก็ไปบ่ได้ยากได้ค่อย
เออเฮา
ไปนำหมู่เนาะ
ไปนำหมู่
แม่น
อืม
ไปนำกันนี่แหละคบงานกัน
อืม
ไป ร่วมกันนั่นแหละ
มันอยู่คนละโซนนะ พี่น้องมันอยู่คนละโซนมันไกลกันเนาะ
แม่น
เออไปซะบ่ตูนโดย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 
โด ยสบายดีเด้อ
โดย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  ยามค่ำยามแลงนี่เป็นบรรยากาศอยู่ เฮือน สาวแตวเนาะ สาวแตวสาวจ่อยเฮานี่แหละบรรยากาศทางทีมงานช่างเพิ่นกำลัง ตั้งเสา เรียบร้อยแล้วเทคาน บัดนี้เทคานให้มันแล้วยามค่ำๆว่าซั่น พี่น้องเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงโชคมาร่ำรวยเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามกันในตอนต่อๆไปกะงบสร้างบ้านสร้างช่องแล้วก็ยังขาดหลายอยู่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังขาดหลายหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะยังบ่ได้ครบเด้พี่น้องเอ้ยเอาอยู่ดีมีแฮงโชคมาร่ำรวยไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเด้อเจ้าเจ้า